แอคโค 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 โอ้ ยอมแม่เหรอ ฮะ ทำตาโยโห้ยชอ ฮะแอคโค แอคโคว่าไง โอ้งอน โอ้เดี๋ยวนี้หัดงอนเหรอฮะ เดี๋ยวนี้หัดงอนนะ อ๋อหัดงอนไม่กินเกาลักนะ ไอโค โอ้ เดี๋ยวนี้งอนเป็นแล้วดูมุดใต้เบาะเลย ฮะ เดี๋ยวนี้งอนเป็นแล้วเหรอ เอา งอนเว้ยใครงอนไม่ได้กินขนมนะเฮ้ย ฮะ มันงอนเป็นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้เว้ย อันนั้นนั่นนั่นแน่ เอางอนอดกินนมนะอ๋องอนไปงอนไปงอนไปเลย มะขามนี่อยากกินเกาลักใช่ไหม ฮะเดี๋ยวแม่แกะเกาลักให้มะขามก่อน นะ เพราะมะขามบอกว่าฟันไม่ไหวแล้วแม่ไม่คิดว่ามะขามจะมีฟัน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะลูกนี่ไงเกาลักนี่แม่แกะให้ขามก่อน อู้ แม่แกะมือเดียวแป๊บนึง โอ้โอ้โอ้ เกาลัดลอยๆจากพี่เฟอร์ค่ะ คำนี้ก่อนคำนี้ก่อน ดูแอคโคงอนอดกิน มะขามต้องหนีก่อนลูก เกาลัดฝากขามค่ะ อ่ะ โอ้กลัวจับเหรอฮะกลัวจับตัวเหรอ เกายัดย่อยๆค่ะขอบคุณพี่เฟิร์นนะคะ เกายัดเท่าแกเนี้ย ดูคนอดกินเนี่ย หนูดูขามกินก่อน คนงอนไม่ได้กินนะ ย่อยย่อยย่อยนะอร่อยไหมลูก หวานหวานเนาะ เกาลักญี่ปุ่นลูก กินเยอะๆ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะขำย่อยๆจังเลยค่ะ นี่ดูคนงอนก่อน คนงอน คนงอนกินป่ะ ฮะ อ๋อ ดูอ้าปากหวอมาเลย ที่อย่างนี้นะ เอาไหม เอาอ่ะ เอาไปแค่เองนี่ไง โอ้ย แกะได้ป่ะ แล้วแม่แกะให้ป่ะ โอ้แกะไม่เป็นใช่ไหม เดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเม็ดที่มันแกะมือเดียวได้ก่อน เดี๋ยวนะแม่หาก่อน แม่แกะมือเดียวก็ไม่ถนัดโอ้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นปากยื่นปากยาวเดี๋ยวก็หล่นหรอก โอ้ย แกะเองก็ไม่เป็นนะโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ เห็นไหมแม่ต้องถ่ายด้วยเนี่ย เอาไป แกะไม่หมดเลย ยอยยอยยอย เกาลัดมาฝากจากนครปฐม ขามก็กินนี่ ดูคนงอนเขานั่งกินละ ไปไป กินกันไปเดี๋ยวแม่เก็บของกันนะ ลอยลอย